อ่าครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับอยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับเสาร์วันที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับตลาดมีทุกเสาร์วันอาทิตย์นะครับเยื้องๆกับโรงพยาบาลสมเด็จเด้อพี่น้องสำหรับผู้กำลังมาหางัวไปเลี้ยงสำหรับอ่านะครับเปิดคลิปมานะครับภาพเบิ้งงัวงามนะครับเอาถึกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจนะครับจักบาทละพ่อแม่นี่
เอ้นี่พ่อไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดสิบ
เจ็ดหมื่นนะครับ
เจ็ดหมื่น
เอาแม่แยกลูกป่ะพ่อ
แม่แยกลูกลูกขายไปแล้ว
อ่าลูกผู้ให้แม่พ่อ
ลูกผู้นี่ลูกมันอยู่เขาเจ้าจูงไปนี่
อ๋อลูกตัวผู้เนาะ
เออนี่เขาเจ้าจูงไปลูก
เอา นะครับผสมอีกไปครับนี่
สมแล้วเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะครับท้องพ่อได้อยู่พ่อ
ฮะ
ท้องโค้มตัวหรือหลอด
โคมหลอดโคมหลอด
โค้มหลอดนะครับผมมีใบผสมป่ะพ่อ
ใบนี้ใบนี้
เอาเบิ้งใบผสมนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งใบผสมครับพี่น้อง
ใบนี้ใบนี้
โอ้ตัวนี้ท้องสติงเล่พี่น้องนะครับ สติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับ
ออกออกโทรศัพท์ก่อนเมืองหนูไม่ได้หรอก เขาเนี่ย
เอาสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผมเอาของกามปูผสมวันที่ ยี่สิบสองท่านว่าหกสามนะครับเอายี่สิบสองท่านว่าหกสาม นะครับกับสี่เดือนกว่า สี่เดือนกว่าๆนะครับเอาสติงเล่ ท้องที่ไหนพ่อในท้อง
ท้องที่สองท้องที่สอง
ท้องที่สองเอาจัดยืนงามๆนะพ่อยืนจัดงัวยืนงามๆนะพ่อ เอายืนยกดีๆกันนะโอ้ เทียบงัวงามครับพี่น้อง เอา คุณนะ นะครับเปิดไว้จักบาทก็พ่อมอง
พ่อไปเจ็ดหมื่นมีหมองขายอยู่
อ่าเจ็ดหมื่นมีหมองขายอยู่เนาะ เอา เอาทองแก้ไปนี่ตรวจทองได้ไปนี่
ตรวจทองได้แล้วครับ
อ่าตรวจทองได้แล้วเด้อพี่น้องไผมักใหญ่ๆบดๆนะครับฝ้าวโทรมาอยู่อำเภอ
อำเภอคำม่วง
คำม่วงนะครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ฝากเบอร์ได้พ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง
สามสี่สองสาม
สามสี่สองสาม
พอตี
พอตีนะครับเอาไปยืนหนาง่วงงามกันนะพ่อจับเข้ายกขึ้นงามๆเพื่อเขาไทยง่วง ฮินดู <laughs> เอานะครับ โอ้สุดยอดแล้วนะครับพอตีนะครับง่วงงาม เอา สุดยอดนะครับ เอาขอบคุณหลายครับพ่อ <laughs> โอ้นะครับเพื่อนเดี๋ยวจูงง่วงงามเดี๋ยวเพื่อนยืนคักตะไนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งง่วผูนะครับ ตัวจากบาทเนาะครับพ่อ สามหมื่นเจ็ดพันนะครับเอาง่วผู สายอายุก่อนหอดสองไปพ่ออายุ ประมาณปีกว่าเนาะเอาไหมตัวพ่อมานี่ตัวผู
สองสามตัว
สองสามตัวเนาะเหลือตัวเดียวนี่นะครับง่วผูครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่ดี สำหรับผู้หาสายขุนนะครับเอาพ่อพันธุ์ก็ยังได้เลยครับตัวนี้ หนาดี นะครับน่าจะเป็นลูกพ่อหลอดละครับ นะครับเอาฝากเบอร์จังน้อยนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
แปดเก้าสองเจ็ด
แปดเก้าสองเจ็ดนะครับขอบคุณในไลน์ครับผม อันนี้งัวผูนะครับ ตัวนี้จักบาทละพ่อตัวนี้ เปิดไว้ เจ้าเดียวกันป่ะครับ จักบาทละครับตัวนี้พ่อ
ห้าสิบสองครับ
หาหมื่นสองนะครับตัวนี้กับปีกว่าคือกัน นะครับ
คิงข้อง
อ่าลูกคิงข้องนะครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะพี่น้องนะครับสำหรับคูง้อผูสองตัวอยู่อยู่อำเภอไหนครับ อ่าอยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเนาะ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ สายขุนนะพี่น้องนะครับเป็นอัดมาให้แน่นๆแล้วนะครับเลี้ยงน้อยก็ได้แล้ว ราคาห้อง นะครับน้ำหนักโตก็ เกือบสี่ร้อยโลประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ ครับอ่าขอบคุณหลายๆครับผม ไปเบิ้ง เดี๋ยวผมพาเบิ้งแม่ใหญ่อีก นะครับ จักบาทละพ่อแม่ใหญ่นี่
ง่วงเพิ่น
เอานะครับเท่าไรก็พ่อ ห้าสี่นะครับ วันสมแล้วพ่อ ผสมมาไป ผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับห้าหมื่นสี่พัน นะครับของคุณพ่อเพิ่น อาจจะเป็นงัวสาวอาจจะเพิ่งผสมนะครับ ติดต่อได้กับพ่อเบอร์โทร ศูนย์แปดสาม สามห้าเก้า ศูนย์เก้าหกหก ศูนย์เก้าหนึ่งหกนะครับเอาร้อย ห้าสิบบวกอยู่ครับส่วนสูง ผสมเดือนเมษาผสมหลอดนะพ่อเนาะ ขอบคุณหลายครับพ่อ ครับ นี่ครับ ผมมักงัวใหญ่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อ่าเบิ่งของใหญ่ นะครับ เอาผมเห็น คูสีโบดงามๆของอ้ายเพิ่นนะครับเดี๋ยวยางไปเบิ่งจังหน่อยครับ แม่สาว
แม่สาว
จักบาทแล้วครับ
แปดหมื่น
ตัวจักบาทละอ้าย
แปดสิบครับคู่นี่
อ่าคู่นี้แปดหมื่นนะครับ เอางัวสาวพันผสมจากตัวเนาะ อ่างัวสาวคู่นี้ห้องแปดหมื่นนะพี่น้องอายุกับเราเล่าที่เขาสองปี นะครับที่เขาสองปี เบิ่ง ส่วนสูงร้อย เกือบร้อยสี่สิบห้านะครับคู่นี้เพิ่นห้องแปดหมื่นไล่ละสี่หมื่น นะครับ
จาน
เดี๋ยวกำลัง
ไปขายใหญ่ให้ด้วยน่ะนอนใหญ่
ได้ครับพ่อ
ผมคลิปเจ้าดีๆเลย
โอ้ขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม เอา <laughs> เอา เบิ่งถ่ายจังน้อยนะครับโอ้ถ่ายกว้างอยู่ครับคู่นี้ ตัวละสี่หมื่นครับแปดหมื่นหนึ่งว่าสองตัวฝากเบอร์นะครับไอ้
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามห้าสองครับ
สี่สามห้าสอง เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้อยู่อำเภอใดก็ไอ้นี่
เมืองกาฬสินธุ์นี่นะครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับเอายกคู่แปดหมื่นแยกตัวไล่ละสี่หมื่น ครับ ไอ้เบิ้งงัวใหญ่โอ้เห็นงัวใหญ่อยู่แล้วครับใช่พ่อ
นั่นแม่ใหญ่ห้องแปดหมื่น
มันท้องไปครับ
บ่ทันถึงบ่ทันทับจะเทื่อครับผม
เอานะครับเพิ่นห้องแปดหมื่นนะผมพาไปเบิ้ง ผมพาไปเบิ้งงัวใหญ่พี่น้องเพิ่นห้องแปดหมื่น เอาคลิปนี้สำหรับผู้ สายหู มักงัวใหญ่ โอ้ของแท้เลยครับบัดนี้งัวใหญ่
แต่มันในลูกหมอนำในจิก
โอ้ปวดแล้วนะครับเบิ้งพี่น้อง โอ้ย
ติดหมอนำมึงแขนหัก
แม่คักอีดีครับพี่น้อง จักบาทละพ่อนี่
บอกคนเนี้ย ราคาพันกับแปดสิบนะครับ
อ่าราคาพันแปดสิบนะครับผมอ้าวแปดหมื่น สูงร้อยหกสิบห้าแล้วเล่านี่นะครับ
บ้านพูดแล้ว
ประมาณร้อยหกสิบห้านะครับ สายทางใดล่ะพ่อเนี่ย สายพอเพิ่นหูปะ
พ่อมันยังแล้ว
ไว้แปดสิบเปิดไว้แปดสิบ
สายพ่อยังเราทำ
เปิดไว้แปดสิบครับ
สาย สายพอเพิ่นทางใดล่ะครับ
อันนี้บักแดงซาไงครับ
แดงซาใหญ่บ่ครับ
ครับลูกแดงซาไง
อ่างัวอายุประมาณจักปีซ้ำนี่
อาจารย์เดาๆกันผมก็เลยถามว่าครับ
ผมว่ามันสิเข้าเกือบ
สี่ปี
สามสามขึ้นพุ่นแล้วครับ
สี่ปีครับสี่ปีบ่รุดดอกตั้งสี่ปีเลย
อ่า เอาแต่ว่าบ่ทันได้ผสมเลยเนาะพ่อเนาะ
วันผสมจังเดียวครับเบ้าเบ้าคือเบ้า งัวผสมเท่าเดียวมันกันเขาบ่ทับอีกนะ
ทายทายทายเจ้าของง่วง
อ่า
บ่บ่บ่ต่อ
นะครับ
เอาแล้วครับ
เออทายเจ้าของง่วงเนี่ย
ห้อง ห้องผ่านไปแปดหมื่นเนาะพ่อ
เออ ง่วง
เอา
ต่อได้
ต่อได้ฝากเบอร์นะพ่อ
ครับ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งอยู่อำเภอ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์
ติดต่อได้คุยได้
อ่าบ้านยังก็พ่อนี่อำเภอเมือง
แจเปะครับ
อ่าบ้านยังก็
บ้านแจเปะ
บ้านแจ้เป๊ะ
ตำบลเชียงเครือ
อ่าตำบลเชียงเครือนะครับพี่น้องเบิง
คุยเลย
ใหญ่ๆนะครับ
ปัญหาได้ทับไปให้ก็ได้
สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ <laughs> เอานะครับ ไผมักนะครับพี่น้องเพิ่นห้องไว้แปดหมื่นห้องผ่านไว้ต่อรองได้ นะครับเอางัวใหญ่ทางกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับผู้มักงัวใหญ่บ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องโอ้โพดแล้วโพดแล้ว นะครับคลิปนี้เน้นของใหญ่นะครับสมซื้ออีหลีพี่น้อง <laughs> ใหญ่สมใจเลย ถึกใจเลยนะครับ
สนใจติดต่อเป็นยัง
<laughs> แม่สาวไล่จากบาทเนาะครับนี่ นะครับของคุณพ่อเพิ่น
แม่นี่อยากสามหมื่นกว่าครับ
สามหมื่นกว่าบาทนะครับของพ่อเพิ่น ตัวนี้สามตัวตัวตัวจืดสามตัวแดงสี่ นะครับของคุณพ่อเพิ่นอยู่อำเภอใดล่ะพ่องัว
อำเภอเมืองนี่แหละครับ
อำเภอเมืองนะครับแม่สาวว่าในผสมจากตัวด้วยเนาะ
บ่ครับบ่
เอานะครับ ตัวจืดนี่สามหมื่นเท่าไรพ่อ
สามหมื่นสามครับ
สามนะครับอ่าแดงหมานะครับตัวแดงเม็ดมะขามนั่นเดียว
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสอง มีเบอร์ติดต่อบ่กับคุณพ่อ
เบอร์บ่มีจำไว้ครับบ่
บ่มีครับบ้านยังอำเภอยังกับพ่อ
อยู่บัดคำไพครับ
อ่าพอ
พอล้านครับ
พอล้านบ้านคำไผ่อำเภอ
เมืองครับ
อำเภอเมืองนะครับกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องนะครับขอบคุณหลายครับพ่อ เอาผู้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรก็ ตามไปเบิ่งอยู่ขอเพิ่นเอาเด้อพี่น้องนะครับถามหาเบิ่ง จักบาทเนาะครับแม่นี่ จักบาทแล้วครับไอ้แม่นี่
หาครับ
ฮะ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้านะครับเอาแม่ อ่าแยกลูกเนาะ ผสมมาไปไอ้ตัวนี้ สมแล้วเนาะสี่หมื่นห้าพัน นะครับงัวแดง ประมาณท้อง ที่สองนะครับ เบอร์ติดต่อได้ก็ไอ้เบอร์โทร ใช่ครับ อันนี้ครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดสามห้า แปดห้าห้าสาม เพิ่นมาผสมมาได้จักเดือนนะครับ ครับเดี๋ยวก็กลัวเนาะ เอามีใบพร้อมนะครับเหลือตัวเดียวนี่ป่ะครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับผมเอางัวอยู่สารคามนี่เนาะ เอาครับสารคามนะครับงัว อันนี้ แม่โบดนะครับ เจ้าบาทละครับแม่นี่
สี่สิบหกครับ
สี่หมื่นหก ผสมมาไปครับ
ผสมแล้วครับ
ได้จักหลอดแล้วเนาะครับผสมมาประมาณ
ได้สิบกว่ามือครับ
สิบกว่ามือนะครับหลอดถึงโค้มโตครับ
ซึ่งครบตัวครับ
โค้มโตนะครับฮินดูบาซิน แม่นี่ร้อยหกสิบเด้อพี่น้องนะครับประมาณส่วนสูง ร้อยหกสิบได้ อยู่อำเภอใดครับงัว
อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
สี่หกเก้าครับ
สี่หกเก้า
แปดสามเจ็ดสี่
แปดสามเจ็ดสี่นะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับผม ครับพี่น้อง ใหญ่นะครับสำหรับผู้มัก งัวโบดฮินดูบาซินนะพี่น้องถูกใจมานี่คลิปนี้เน้นของใหญ่ๆนะครับ ยางใส่ของใหญ่ให้เบิ้งอย่างเดียวนะครับ โอ้ พ่อตันๆงามๆ <laughs> จะบาทละพ่อแม่นี่ อ่าสองหมื่นสองมาพ่อ สามหมื่นสอง ท่องไปครับแม่นี่ สองเดือนโตคู่กันเนี่ยพ่อ สองหมื่นหกอ่าตัวขาวนี่สองหมื่นหกนะครับเอาว่าที่ยางไปใส่งัวใหญ่ เห็นบามันตันๆนี่ก็เอาบ่พานครับพี่น้องฝากเบอร์นะพ่อบ้านี่ ศูนย์แปดหก
สองสองห้า
สองสองห้า
หกหกสองสาม
หกหกสองสามเอาครับขอบคุณหลายๆครับผมอยู่อำเภอ อ่าอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เบิ่ง แม่ใหญ่น้ำน้องเพิ่นจะมาครับน้อง ห้าหมื่นเจ็ดพัน แยกลูกไปนะครับ น่าจะเคยมีลูกมาแล้วน่าจะสามตัว เอาสมอีกไปเพิ่นว่า
มันสมไว้แล้วครับ
ผสมไว้แล้วเนาะโค้มโตบ่
ผสมเทียมนี่แหละครับ
ผสมเทียมนะครับได้ใบได้หลอดมานำบ่ บ่ได้เอามานำนะครับเปิดไว้จักบาทก็ครับนี่ ห้าหมื่นเจ็ดพันพี่น้องอ่าสำหรับผู้มัก ฮินดูบาซินแม่ใหญ่นะครับร้อยหกสิบห้าขึ้นนะครับส่วนสูงแม่นี่ นะครับฝากเบอร์นะครับน้องห้ามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ ฮะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สามแปดแปด
ศูนย์สามแปดแปดนะครับขอบคุณในไลน์ครับผม ไปเบิ่ง โอ้ทีเด็ดงัวใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> งัวใหญ่ผู้ใดน้อครับนี่ จักบาทละครับแม่ใหญ่นี่ ของพ่อปะครับ จักบาทละพ่อแม่ใหญ่นี่ จะบาทแล้วครับแม่ใหญ่นี่
ขายแล้วครับ
ขายไปไรไปได้ครับไอ้
ขายหา
หาหมื่นห้าร้อย หาหมื่นสองพันห้าร้อยครับพี่น้องเอาแม่นี่เพิ่นขายแล้วนะครับ แม่ลูกจักบาทแล้วพ่อแม่ลูก
แม่ลูกว่าเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเก้าอันไรลูกขึ้นในเบื้องเนี่ยพ่อ เอา
เอาท่ากันไป
เจ็ดหมื่นเก้าไล่ลูกขึ้นในเบื้องเนี่ยพ่อ เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ <laughs> อ๋อแม่โบดดีนะครับลึกนะครับหนาลึกนะครับลูกแรก แรกคือสองพ่อ เฮ้ย <coughs> เอานะครับ เจ็ดหมื่นเก้านะครับลูกตัวผู้ นะครับประมาณลูกลูกสองก็ลูกแรกว่า ลูกลูกสองลูกแรก ลูกสองเนาะ แม่ไม่ได้ผสมอีกเลยเนาะ
บอครับ
ไม่ได้ผสมนะครับเจ็ดสิบเก้าฝากเบอร์นะพ่อห้ามพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
เจ็ดห้าแปดเจ็ด
เจ็ดห้าแปดเจ็ดนะครับอยู่อำเภอใดก็พ่อ
อำเภอย่างตลาดครับ
อ่าย่างตลาดนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ เอานะครับ โอ้มันนี่มีแต่สายหู จังหวัดเนาะครับไอ้ ใช่ล่ะเจ้าของเพิ่น <laughs> เอา อะไรกันเขา
โอ้ไม่
เอา นะครับจังหวัดแล้วครับไอ้นี่
อันนี้ว่าหาสิบหาครับ
หาหมื่นหานะครับท่องไปครับไอ้
ผสมโตได้หามือแล้วครับ
ผสมโตได้หามือแล้วเนาะ
เลือดลอยอยู่บ้านครับผม
เอาเรียบร้อยอยู่บ้านนะครับเอาหาหมื่นหามีอีกตัวไอ้ของไอ้มือนี่ อ๋อตัวตัวผู้ร้ายไปไหน
โอ้โหจะได้หามื่นหากันครับไป
หาหมื่นหาคือกันเนาะตัวผู้ใช้ใช้แม่เพิ่น
แม่เพิ่นขายแล้วครับ
ขายแล้วเนาะ อ่าตัวผู้ หาสิบหานะครับตัวผู้คู่นี้เลยครับคู่ลูกผู้นี่เลย
อันนี้ลูก เอส เค หาสองศูนย์ครับ
อ๋อลูกหาสองศูนย์เนาะตัวผู้ อันแม่ลูกคู่นี้เลยครับ
แม่ลูกคู่นี้ก็อยากได้ หกสิบห้าครับ
หกสิบห้านะครับอันนี้หกสิบห้าได้ลูกตัวแม่เออลูกตัวผู้เนาะอ่าลูกตัวผู้นะพี่น้องแม่ประมาณร้อยสี่สิบ นะครับ เอา ฝากเบอร์นะครับไป
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งห้าครับ
ห้าศูนย์หนึ่งห้านะครับอยู่อำเภอห้วยเม็ก อ่ะครับขอบคุณในไลน์ครับผม <laughs> กำลังต่อรอง <laughs>
แม่แต่ว่าแยกแม่ไปแล้วล่ะค่ะ
ได้ ได้ครับผม
จ้ะ
อ่าขายขาย ขายลูกขายเมีย
อันขายแม่ไปแล้วค่ะเหลือลูก
เหลือลูกเนาะ เหลือลูกอยู่จักบาทครับ
กะว่าอยากได้แปดหมื่นพุ่นล่ะค่ะ
อยากได้แปดหมื่นนะครับผมเอาคูนี่
แต่ว่าก็ลดได้อยู่ว่าแตาโทรมา
เอาอยากได้แปดหมื่นเนาะแม่เพิ่นแยกไปแล้วเหลือแต่ลูก
ค่ะ
จักเดือนนะครับลูก
เดือนค่ะ
ลูกหกเดือนนะครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดอยู่เนาะ มีใบมีหลอดนะครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก เอา นี่ครับแยกแม่ไปเลยเด้อพี่น้องเหลือแต่ลูกนะครับ ห้องไว้แปดหมื่นนะครับ ซี วาย เบิ่งเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะยืนนิ่งๆในลูกเร็ว เบิ่งนะครับ นี่แหละครับแม่เพิ่นนะครับ งามครับพี่น้อง ลูกซีไวศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดติดต่อได้ครับเบอร์โทร
จ้าศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ศูนย์หนึ่งหกแปดนะครับอยู่อำเภอ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
อายเอาโลดไอ้บ้าว่า
<laughs>
ลูกยังจังหวัดลูกยัง
เอา
เอาเอาเลยน้อง
เอา เพิ่นห้องแปดหมื่นครับ เพิ่นห้องแปดหมื่น
ถ้าลูกบ่
เอาครับแต่ลูกครับเพิ่นแยกแม่ไปแล้วนะครับ
บ่ลูกจังหวัด
ลูกแปดหมื่นเว้ย
โอ้นี่บ่เจ้าของ โอ้ยกูมัก
เอานะครับ
กูมามักงัวแต่เนาะ
เอาครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เปลี่ยนเจ้าของงัวบ่ได้บอกผมผมมักงัวผมเปลี่ยนเจ้าของ
เอานะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้อง
ขายแล้วขายแล้ว
ใส่น้อนี่ของผู้ใดนอนี่แม่ลูก
ขายแล้วขายแล้ว
จักบาทละพ่อแม่ลูกนี่ แสนสี่พี่น้องเอา ลูกตัวแม่ลูกพ่อใดล่ะพ่อนี่ซื้อพ่อมัน ปีศาจแดงพี่แซดหนึ่งสามศูนย์นะครับแสนสี่ แม่ท้องไปพ่อ แม่ท้องไป สี่เดือนใส่พ่อใดรอบนี่
สี่ไว้
สี่วายศูนย์เก้าหกนะครับเอาแม่ แม่โบดอยู่เนาะ เอาแม่โบดนะครับลูกที่ไหนในท้องพ่อ
ลูกที่สาม
ลูกที่สามในท้องนะครับผม เอาฝากเบอร์ติดต่อนะพ่อห้าพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหนึ่ง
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 ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปดนะครับเอาซื้อสองได้สามเด้อพี่น้อง นะครับแม่ท้องแล้วสี่เดือน สี่ไหวศูนย์เก้าหกใบหลอดครบเนาะพ่อเนาะอ่าลูกสาวเป็นลูกปีศาจแดงพี่แซดหนึ่งสามศูนย์อยู่อำเภอใดครับงัว
อยู่น้องพ่อก็
อยู่หนองพอกร้อยเอ็ดนะครับ เอา โอ้มีใบมีหลอดครบตัวครับนี่ นี่แหละครับพี่น้อง
นี่ทองกันที่ไว้
อ่าซีไวศูนย์เก้าหกพี่น้องผสมวันที่แปดมกราคมหกสี่นะครับแปดมกราคมหกสี่ซีไวศูนย์เก้าหกนะครับใบผสมแม่เอาขอบคุณในไลน์ครับผมมีคมเดียวนี่เนาะมือนี่ นะครับ เอา นะครับงามอยู่นะครับพี่น้องของเพิ่นติดต่อมาเบิ้งครับพี่น้องเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้ สำหรับผู้หาแม่ลูกเอาครับเพิ่นผสมติดทองมาให้แล้วไม่ต้องไปลุ้นว่าแม่ที่ผสมยากหรือผสมง่ายนะครับอันนี้เพิ่นรับประกันให้ตรวจได้เนาะพ่อเนาะ
แล้วท้องแล้วได้บ่แม่น
เอา เอา
ใส่มือใส่เครื่อง
ใส่เครื่องเศร้ามาแล้วเนาะพ่อเนาะอ่าเพิ่นอันตราซาวมาให้แล้วนะครับขอบคุณหลายครับพ่อ นะครับแม่นี่ของผู้ใดเนาะครับนี่ หลายไปไหนล่ะครับผม
เนี่ยนี่หาที่มาครับ
ห้าสิบห้า นะครับติดทองมาไป
แมนครับโค้มตัว
โค้มโตเดี๋ยวจักเดือนละครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนแล้วเนาะตัวนี้ประกันทองให้ได้เนาะ
แมนครับ
อยู่อำเภอไหนครับ
วังสามหมอครับ
วังสามหมอนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรป่ะครับ
แมนครับ
ฝากเบอร์นะครับไป
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
แปดสี่แปดเก้า
แปดสี่แปดเก้านะครับลูกที่ใดในท้องครับ สองในท้องนะครับอ่าใส่พอบามันโค้มโตเด้อพี่น้อง นะครับข้างว่างสามหมอ อ่าขอบคุณในหลายครับผมเหลือตัวเดียวเนาะ เบิ่ง งัวโบดผู้ใดเนาะครับงัวโบด จักบาทละคุณพ่อ
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย
สี่หมื่นสามพันห้าร้อยท่องไปพ่อ
โอ้ย สี่เดือนเข้าหาเดือนแล้วดิ
สี่เดือนสิเข้าห้าเดือนโค้มโตมาเนาะพ่อเนาะ
ต้นท้อง แมนแมนข้มโต
เอาของพ่อจักตัวครับ
เจ็ดแปดตัว
อ๋อเอาตัว
ขายไปหลายตัวแล้วละ
ตัว ตัวตัวคู่กันนี่เท่าไรครับ สี่หมื่นสี่ขายไปแล้วอันผู้สาวน้อยนี่เด้
สามสี่หมื่นสามหมื่นสี่พันห้าร้อย
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับแม่สาว นะครับ ตัวตัวเครื่องแดงคุณเด้แม่นปะ
คู่นี่ขายแล้วครับแสนกว่า
อ่าคู่โอ้คู่นี่พ่อพ่อเพิ่นขายไปแสนกว่าพี่น้องครับตัวนี่กับตัวยืนอยู่ไกลคุณนะครับ แสนกว่าพ่อเพิ่นขายไปแล้วนะครับเหลือสองตัวเนาะพ่อเนาะ กับแม่นี่ครับขอบคุณอะไรครับ แม่นี่จักบาทพ่อ สามสิบเจ็ดห้าร้อยอันนี้กระท่องเนาะพ่อเนาะ อ่าสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับอันงัวโค้มโค้มโค้มบามันบ่พ่อ
แมนแมนครับ
บามันนะครับเอาฝากเบอร์นะคุณพ่อฮะพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งเก้าสี่
เก้าหนึ่งเก้าสี่นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่ออยู่อำเภอใดน้อยนี่งัว ชื่นชมนะครับ เอาเหลือสามตัวนะครับเพิ่นขายไปแล้วสองนะพี่น้อง อยู่อำเภอชื่นชมนะครับ <laughs> ให้มันหมานครับแม่ให้มันหมานครับ เอานะครับ ราคาเพิ่นพ่อฟังครับพี่น้องของเพิ่น ก็ได้ขายดีราคาถือว่าเพิ่นขายราคาพ่อฟัง นะครับ งัวผู จะมาครับไอ้งัวผู
งัวผู้ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
ครับผม
จักเดือนละไอ้เนี่ย
สองปีกว่าครับ
ประมาณ สองปีกว่าผสมเป็นแล้วเนาะ
ครับ เป็นครับ
อ่าผสมไปแล้วนะครับ
ทดลองได้เลย
ห้าหมื่นห้าพันนะครับ
ครับผม
เอาประกันทับให้เพิ่นว่าส่วนสูงอยู่ร้อย ร้อยห้าสิบครับพี่น้องอ่าประมาณนี้นะครับ งัวผู เอาอยู่อำเภอ อำเภอใดครับ
เมื่อวดีครับ
เมื่อวดีฝากเบอร์ได้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
แปดหนึ่งหนึ่งสาม
แปดหนึ่งหนึ่งสาม
ครับ
นะครับ
ห้อยเอก
ห้อยเอกนะครับ ครับขอบคุณในไลฟ์ครับไอ้นะครับ ห้อยเอกนะครับพี่น้อง เอา สำหรับผู้ มักงัวผูครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง เทียบให้ได้หลายตัวนะครับถือใจก็จัง ว่าราคานะครับ จักบาทเนาะครับพ่อแม่สาวนี่
สามหาสามหาครับ
สามหมื่นห้า
ต่อรอง
แม่สาวต่อรองได้ ฮอดสองปีไปพ่อ อายุประมาณจักเดือนพ่อสองปีไปนี่ อ่า ประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนนะครับงัวสาวพี่น้อง นะครับ เอา งัวสาว ฝากเบอร์นะครับไอ้ ติดต่อไหนครับเบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม อ่าศูนย์หกสาม หกหนึ่งห้า เก้าห้าหนึ่งสี่อยู่อำเภอใดก็ครับ กันทละเปิดราคาไว้เท่าไรก็ครับ สามหมื่นห้าพี่น้องนะครับเอา งวดสาวนะครับสามหมื่นห้าพัน ขอบคุณหลายๆครับผม สามหมื่นห้าครับพี่น้อง อ๋อมึงบรรยากาศพี่น้อง คือข้ากับพี่น้องเมืองครับการมาซื้อขายเบิ่งกับมากันเป็นพวงที่ละพี่น้อง กูมาเคยมาตลาดมาเคยเห็นนะครับแต่ท้ายให้เบิ่ง นี่แหละครับมาแต่ถูกสารทิศนะครับ ทะเบียน ก็ถือว่าเป็นทะเบียนทางโซนภาคกลางภาค อ่า เหนือตอนล่างนะครับส่วนมากก็จะเป็น เป็นเอาไปขุนนะครับ โอ้ แม่นี่ของผู้ใดเนาะครับแม่ใหญ่นี่ ไม่น่าจะซื้อขายกันแล้วล่ะครับแม่ใหญ่นี่นะครับ ใหญ่ดีครับพี่น้องแม่นี่ โอ้ไม่เห็นเจ้าของ แม่ใหญ่ครับ งานอยู่นะครับพี่น้อง ไม่เห็นเจ้าของ ได้แล้วบ่พ่อได้ยักตัวไปครับ
ได้นี่ละได้เอาแดงๆนี่ละมา
แม่แดงนี่บ่พ่อ
ครับ
ได้มาหลายปานไหนพ่อโอ้พ่อแล้วครับเจ้าของเพิ่น <laughs> งัวท้องว่างหรือหรือท้องแล้ว
อ่าท้องว่างครับกำลังเป็นสัตว์นี่ละ
อ๋อกำลังสิเป็นสัตว์เนาะพ่อจะไปผสมเอา
แต่ว่าไปผสมเอา
ที่เอาไปผสมเอานะครับของพ่อเพิ่น นะครับเพิ่นว่าเพิ่นมีลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
อ่าได้ลูกมาสองนี่ละ
อืม
รอบต่อไปจะเป็นสามครับ
เป็นยังคือเลือกตัวนี้พ่อมักจังได
เอาโครงสร้าง
เอาโครงสร้างนะครับผมอันนี้สิไปใส่บามันคือใส่อันฮินดูคือเก่า
เอาโครง ว่าจะไปใส่ บามัน
ใส่บามันเนาะใส่บามันครับพี่น้อง
ไป
อันนี้พ่อสิบอกราคาได้มากพ่อนี่ได้มาหลายปานใด
เอ่อ อ่าปันมาให้หกสิบแปด
หกหมื่นแปดพันนะครับผมอันนี้เพิ่นซื้อในตลาดเด้อพี่น้องเพิ่นสิเอาไปผสมเอานะครับก็สิเริ่มติดสัตว์แล้วเนาะพ่อเนาะ นะครับเพิ่นจะไปผสมเอาใส่บามันนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ นะครับมีหลายป่ะพ่ออยู่คอก
ลูกก็ตอนนี้ ปล่อยก็เหลือแต่แม่บอกเหลืออยู่สองสามแม่
เหลือเหลือ อ๋อเหลือแต่แม่บอกเหลืออยู่สองสามแม่เนาะ
ครับครับเป็นลูกของ
นะครับ
หาสองศูนย์
อ๋อลูกแม่บอก
กับไอ้ซีไว้
ฝากเบอร์ได้พ่อห้าแม่พี่น้องเขาอยากไปเยี่ยมยามน้ำ
ครับผมครับศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
หกสองศูนย์หกครับผม
หกสองศูนย์หกนะครับยุ่งเพื่ออะไรกับพ่อเนี่ย
อยู่ขามทางสร้างเสี่ยวสาสขันเท่านี้ครับ
อ๋อสหสขันเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับสหสขัน นะครับอันนี้ก็สอบถามผู้เพิ่นมาซื้องัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง นะครับ แนวทางของการเลือกของเพิ่นส่วนมากบางคนก็มักงัวว่าไปแล้วคือมักงัวโครงสร้างนะครับ เอาไป ผสม โอ้จักบาทเนาะครับแม่ใหญ่นี่ เจ้าบาทละพ่อ ฮะ เอานะครับผม ห้าสิบเจ็ด ครับท่องไว้พ่อ
พร้อมแล้วครับ
จักเดือนละพ่อ
หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนนะครับหาหมื่นเจ็ดได้พี่น้องประมาณท้องที่สองหรือสามพ่อ
ผ่านหกเดือนแล้ว
อ่าหกเดือนแล้วพ่อ ใส่หลอดทุกคนโตมากคุณพ่อ พ่อไหนครับซื้อพ่อมัน
เอเชครับ
เอช เค ห้าสองศูนย์
เอเชไอ หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์ นะครับเอาอยู่อำเภอใดพ่องัว
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมิมีใบมีหลอดอยู่นะพ่อเนาะ
ใบมันเสียแล้วหลอดเสียแล้ว
อืมนะครับ แม่แดงนะของพ่อปะ หลายไปไหนครับพ่อแม่แดงนี่ หาหมื่นสะสมไปพ่อแม่นี่ อันนี้แม่สาวบ้านได้ผสม นะครับของคุณพ่อเพิ่น ฝากเบอร์ได้พ่อหามีพี่น้องจากได้ไปเลี้ยงน้ำ เบอร์โทรติดต่อได้ก็พ่อ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด หกห้าหก
เจ็ดสี่เจ็ดสามครับ
เจ็ดสี่เจ็ดสามนะครับผม สองตัวนี่ป่ะพ่อ อ้าวสองตัวตัวนี้แม่เนาะพ่อ หลายไปไหนพ่อตัวขาวนี่แม่สาวนี่ สามหมื่นเอ็ด อ้าวครับสามหมื่นหนึ่งพัน อ่าประมาณปีสามเดือนนะของพ่อเพิ่นเอามักตัวใดก็เลือกเอาครับพี่น้อง นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ นะครับพิจารณาเบิ้งนะครับสำหรับผู้ หางัวไปเลี้ยงนะครับเอาถือใจก็จังติดต่อเพิ่นไปเบิ้ง นะครับพูดจาพูดคุยงัวทองต่อรองราคาแล้วก็ให้เพิ่นตัวทองให้ก็สิ สบายใจนะครับ แม่ดำของไผนอครับนี่ของอ้ายป่ะครับ แม่ดำมุ่นมากบ่เห็นเจ้าของอยู่แล้วครับ <laughs> วนมาสองรอบเพิ่นเห็นเจ้าของครับแม่ดำ งามอยู่ครับเอา ปิดคลิปครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่ซองไปซ้ำนี้ก็เด้อพี่น้องนะครับขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้ทีมงาน อ่านะครับผมบาวาที่นะครับพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดอำเภอสมเด็จเสาร์วันที่เก้าพฤษภาคม สองห้าหกสี่นะครับตลาดสมเด็จมีทุกวันอาทิตย์อยู่เยื้องๆโรงพยาบาลสมเด็จเด้อพี่น้องนะครับสำหรับผู้บ่เคยมามาแต่เช้าๆสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ